สวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยนะครับ ผมเอาเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก ReShade ให้ทุกคนไปใช้กันนะครับ ถ้าทุกคนมี mod ถนนด้วยมันก็จะสวยประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะแถมไปด้วยนะ ถ้ามี mod ถนนอยู่แล้วก็มันก็จะติดแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีถนนมันก็จะไม่สวยแบบนี้นะครับ mod ถนนก็คือไปซื้อที่ลิงก์เว็บไซต์ของผมข้างล่างได้เลยครับ ตัวละ40 บาท แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ถนนมันก็จะแบบนี้นะครับถนนมันก็จะเป็นแบบดั้งเดิมแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มี mod ถนนก็ใช้ได้นะครับสำหรับสีอย่างเดียวนะ สีแสงเนี่ยเขาสวยครับ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันเลย ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากเว็บไซต์ Reshade Setting FiveM แล้วก็ Boost FPS ด้วยนะครับ มี Reshade ให้เลือกมากกว่า100กว่าตัวนะครับ แล้วก็มี Setting FiveM ให้เลือกด้วยนะครับ แล้วก็มี mod ถนน FiveM ด้วยนะครับ ใครสนใจ Reshade ก็กดลิงก์ข้างล่างได้เลยครับ มีหลากหลายให้เลือกนะครับ ใครสนใจก็มากดดูได้นะครับ มีแต่อันสวยๆนะครับ แล้วก็ Setting FiveM ตอนนี้มี 2 เวอร์ชันนะครับ มี V1 แล้วก็ V2 แล้วก็มี V3 แล้วก็มี The Last Boss นะครับ ราคาก็ตามนี้นะครับ มีคลิปสอนใช้ มีคลิปสอนอะไรทุกอย่างนะครับ รวมถึง Reshade ก็มีคลิปสอนใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ mod ถนนก็มีคลิปสอนใช้ทุกอย่างนะครับ รวมในที่เดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจ Boost FPS ก็กดเข้าลิงก์ Discord ข้างล่างมาได้เลยนะครับ มี Boost FPS ส่วนตัวนะครับ มีลง Windows Ghost ใช้แฟลชไดรฟ์แล้วก็ลง Windows Ghost ไม่ใช้แฟลชไดรฟ์นะครับ Kernel ก็เหมือนกันนะครับ ราคาเท่ากัน แล้วก็มี Ghost บวก Atlas นะครับ300 บาทนะครับ ลงครั้งต่อไปก็ 200 บาทเท่านั้นนะครับ Kernel เหมือนกันนะครับ ลงครั้งต่อไปก็ 200 มีลงครั้งต่อไปมีราคาลดหมดนะครับ ก็ใครสนใจก็กด ticket มาได้เลยนะครับ มีรีวิวเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับใครสนใจ เรามากด ticket สอบถามกันได้นะครับ ไปดูคลิปกันต่อได้เลยครับ วิธีการเข้าไปเอา ReShade นะครับให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างคลิปครับ มากดตรง Discord ตรงนี้นะ กดเข้าไปได้เลย พอกดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้ทุกคนกด accept ไปได้เลยครับ หรือว่าถ้าเข้าไม่ได้ทุกคนมาคัดลอกครับคัดลอกตรงนี้ตรงข้างบนอ่ะแล้วก็มาใส่ที่ดิสของทุกคนนะครับ ใส่ตรงนี้ add server นะครับ join a server แล้วก็กดวางได้เลยครับ แล้วกด join server มันก็จะเข้าให้เราพอทุกคนเข้าดิสมาให้ทุกคนมาตรงห้องรับยศนะครับ มากดติ๊กตรงนี้รับยศ แล้วก็จะมียศแล้วนะครับ แล้วก็มาตรงหัวข้อแจก ReShade ฟรีนะครับ มีทั้งของฟรีแจก ReShade ฟรีตามนี้ ก็มีทั้งเลื่อนมาบนสุดก็มี Away ฟรีอันแรกนะครับ ตัวอย่างก็ตามนี้ อันนี้ Away ฟรี1อันนี้ Away ฟรี2ฟรี3ฟรี4ฟรี5ฟรี6แต่ถ้าทุกคนมี ReShade ถนนที่ผมขายนะครับ มันก็จะใช้ได้กับทุกตัวเลยครับ ReShade ก็ตามนี้นะครับ ReShade ถนน เป็นถนนใช้ได้หมดเลยนะ ใช้ได้กับ ReShade ทุกตัวนะครับ ถนนแบบนี้ ก็ถ้ามีอยู่แล้วก็สามารถใช้ ReShade ตัวนี้เปิดได้นะครับ วิธีการใช้นะครับให้ทุกคนกดดาวน์โหลดไปได้เลยครับ สมมติผมจะเอาทุกตัวเลยนะ กดดาวน์โหลดไปครับ กดดาวน์โหลดไปก่อน ดาวน์โหลดไปทุกตัวเลย ผมดาวน์โหลดครบทุกตัวแล้วนะครับ มาดูตรงเบราว์เซอร์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ มาทางขวานะครับ ตรงดาวน์โหลด มันจะโหลดไม่ได้นะครับให้ทุกคนมาตรงจุด3จุดนะครับ ตรงนี้ กด keep นะครับ เก็บไว้ keep ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ Google Chrome ผมจะมาสอนด้วยนะครับ การเก็บแบบ Google Chrome นะครับอันนี้ก็คือ Google Chrome นะครับ ผมจะโหลดตัวแรกไป ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัวที่ 7โหลดมาแล้ว มันจะขึ้นทางขวาแบบนี้ ให้ทุกคนมากดตรงนี้ครับ ที่มันชี้ไปทางขวานะครับ กดเข้าไป กดดาวน์โหลดไฟล์ที่ไม่ได้รับการยืนยันนะครับ ทางขวาตรงนี้ ที่เป็นสีฟ้ากดเข้าไป มันก็จะโหลดได้แล้วนะครับ ตามนี้ กดทุกตัวเลยนะ ก็โหลดได้แล้วครับ ตามนี้สำหรับใครที่โหลดไม่ได้นะครับ พอทุกคนโหลดเสร็จก็จะได้ตามนี้นะครับ ผมจะลบตัวที่ผมไม่ได้ใช้ออกนะครับ มามันจะมี 7 ตัวนะครับ ก็สร้างไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ สมมติผมจะสร้างไฟล์ว่า reshade ตามนี้ แล้วก็ครอบให้หมดครับ แล้วก็ลากเข้าไปใน reshade ครับ จะได้ใช้ง่ายๆนะครับ รวมทุกตัวเลย แล้วก็มากดตรงที่ว่างตรงนี้นะครับ ข้างหลัง reshade นะ กดตรงนี้ มันก็จะครอบให้หมดหรือว่าครอบเองก็ได้นะครับ แล้วกดคลิกขวา copy มาครับ แล้วกดเข้า FiveM ครับ พอทุกคนเข้า FiveM มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าประเทศไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปกดใช้ reshade นะครับ ก็คือถ้าทุกคนกดใช้ไปแล้วทุกคนกดปิดไปก่อนครับ หรือว่าเลือก reshade ตัวอื่นก่อน เผื่อมันบั๊กนะครับ เช่นหมอกเต็มหน้าจออะไรเงี้ย เรากดอะไรไม่ได้นะครับให้กดเข้าประเทศไปก่อน พอทุกคนกดเข้าประเทศมาแล้วนะครับทำหน้าจอให้เต็มก่อนนะ มาปรับ setting ตรงนี้ Advanced Graphic มาปรับเป็น Full Screen ปกตินะครับ แบบนี้มันจะได้ไม่บั๊กนะครับ เวลาเข้ารอบ2แล้วก็มากด reshade ครับ แล้วก็ให้ทุกคนมากดวางตรงนี้นะครับ ครอบลบให้หมดก่อน ลบให้หมดแล้วก็มาวางนะครับ Ctrl V แล้วกด Enter ก็จะได้แล้วก็เลือกใช้ได้เลยครับ ที่โหลดมา ตามนี้ถ้าทุกคนมี mod ถนนมันก็จะสวยแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปให้ดูถนนก็สวยประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนมี mod ถนนด้วยนะครับ add-on mod ถนนไปซื้อที่เว็บไซต์กันได้นะครับถ้าใครยังไม่มี แต่ถ้ามี ReShade อย่างเดียว แต่ถ้าไม่มี mod ถนนก็ถนนมันก็จะไม่สวยนะครับ อันนี้ผมให้ทุกตัวเลยนะ ถ้ามี mod ถนนด้วยผมจะแถมไปด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีมันก็จะไม่เหมือนในคลิปนี้นะครับผมใส่ไปทุกตัวเลย ถ้าไปซื้อของผมก็คือใช้ได้ทุกอันนะครับ ก็คือใช้ได้ทุก ReShade นะครับ ทุก ReShade ของทุกร้านนะครับ ใช้ได้หมด เอาไปรวมกันเนี่ย ซื้อแค่ 40 บาทนะครับ ใช้ได้ยาวได้ทุกตัว เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ถนนก็สวยประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ขนาดไม่มีแสงนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวอื่นนะ สวยทุกตัวเลยครับ ตัวฟรีศูนย์ก็สวยนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้ปรับถนนนะครับ ถ้าปรับก็คือต้องปรับอย่างนี้นะครับผมจะมาสอนกดที่ ReShade ครับ มาพิมพ์ครับ ถ้ามีนะ ถ้าทุกคนลงที่ซื้อกับผมไปนะครับ กดตัว Ctrl V กด X นะครับ ตามนี้ กด Ctrl V แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ อันนี้ก็คือแสงนะครับ ปรับเป็นสีขาว เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับ มาติ๊กตรงนี้เป็นแสงเหนือนะครับ ติ๊กไป แล้วก็มาตรง road ตรงนี้นะครับ ติ๊กปุ๊บถนนมันก็จะสวยแล้วเห็นไหม แล้วก็มาติ๊กตรง default เป็น very low ตอนนี้มันก็จะสวยตามนี้เลยนะครับ ทุกคนไม่ต้องมาปรับเองนะครับเดี๋ยวผมจะแถมไปด้วยนะครับ ตามนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ลิงก์ Discord สำหรับปรับคอม boost FPS หรือว่าซื้อ setting ก็ใต้ล่างคลิปนะครับ ลิงก์เว็บไซต์สำหรับซื้อ ReShade ตัวละ20 บาทครับ mod ถนนก็ตัวละ40 นะครับ ซื้อแล้วใช้ได้กับ ReShade ทุกตัวเลยนะครับ mod ถนนก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ setting ที่ผมใช้นะครับ มาดูตรง setting ได้เลยครับ ตรงภาพนะผมปรับเป็นภาพ 2K นะครับ2004คูณ1,300นะครับ แต่ถ้าเล่นปกติก็ปรับเป็น 1,800 ก็ได้นะครับ ตรง FXAA เปิด on นะครับ ก็ตรง Pause Game เปิด on แล้วก็หลอดเปิดให้หมดครับ เปิดเต็มเลย 3 หลอดนี้ อันนี้สำหรับถ่าย ReShade นะครับ หลอดโหลดแบบประมาณ 3-4 ทีนะครับ 1 2 3 4 ประมาณนี้ ภาพก็ very high นะครับ 3 ตัวตรงนี้ texture shader shadow นะครับ ตรง quality นะครับ เงาก็ปรับเป็น ultra นะครับ ตรง MSAA ก็ปรับเป็นคูณ 4 น้ำ water ปรับเป็น very high นะครับ ตัว quality ตรงนี้เป็น very high นะครับ ตัว grass ก็คือพวกหญ้านะปรับเป็น ultra soft shadow ปรับเป็น soft test นะครับ ปรับเป็นอะไรก็ได้ตรงนี้ พอ FX ผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับ เวลาถ่ายรูปมันจะสะท้อนแสงนะครับจะถ่ายภาพมาไม่สวย แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ถ้าสวยก็เปิดได้นะครับ อันนี้เป็นคูณ 16 นะครับ อันนี้เป็น high อันนี้เป็น very high นะครับ ตามนี้ ก็ถ้า mod ถนนผมแนะนำให้ปรับซองตัวนี้เป็น very high นะครับ ถ้าไม่ปรับถนนมันจะไม่สวยนะครับ ถ้ามี mod ถนนนะ แล้วก็ setting NVIDIA นะครับ ผมปรับตามนี้เลย มาตรง adjust นะ ปรับเป็น quality นะครับ อันนี้ผมเน้นภาพสวยนะ ไม่ได้เน้น FPS นะครับ แล้วก็มาตรง manage 3D setting ครับ ตรงนี้เป็นคูณ 16 นะครับ เป็น off ให้หมดแล้วก็คูณ 16 ตรงนี้เป็นคูณ 4 นะครับ setting low latency mode ผมปรับเป็น ultra นะครับ OpenGL prefer performance นะครับ GPU rendering ปรับเป็น auto นะครับ Power Management Mode นะครับปรับเป็น prefer maximum performance หน้าจอก็ปรับเป็น high นะครับ ตรง quality ตรงนี้ก็ปรับเป็น high quality นะครับ ภาพสวยนะครับ ก็ตั้งค่าประมาณนี้ ตรง config ปรับเป็นการ์ดจอของเรานะครับ แค่นี้นะครับ